น้องพยายามที่จะขอคุณหมอ เพื่อที่จะออกมาออกมาแบบออกมาหาพวกพี่ๆแล้วก็มาหาน้องปาย เพราะว่าน้องเป็นห่วงพวกพี่ๆที่มารอหน้างานแล้ว แล้วน้องเป็นห่วงว่าน้องปายอ่ะจะแบบ
คนเดียว
แสดงได้ไหมคนเดียว เพราะว่าน้องอ่ะ ความดันอ่ะ น้องเหลือร้อยสี่สิบ แล้วคุณหมออ่ะ ไม่ให้น้องออก แต่ทีนี้น้องอ่ะพยายามขอคุณหมอว่า
มานั่งดู
มานั่งดูตรงนี้ก็ได้
เป็นกำลังใจ
น้องไม่ร้องเพลง แต่น้องขอมานั่งดูอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะแบบได้มาลอยกระทงกับพวกพี่ๆแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องปายด้วย ก็เลยคุณหมอบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าถ้าถ้าน้องแบบพยายามฝืนตัวเองออกมาแล้ว น้องน็อกไปอ่ะ น้องจะหนักกว่านี้ เพราะว่าน้องไม่มีเสียงเลยตอนนี้ ได้ได้แบบว่าตอนนี้คุณหมอเจาะเจาะเลือดน้องไปแล้ว ไปดูว่ามันคือติดเชื้ออะไร ตอนนี้ยังไม่ทราบเหตุผลว่ามันอะไรกันแน่ แต่น้องน้องคือแบบน้องเครียดมากตอนนี้น้องแบบอยากมาหาพี่ๆหน้างานทุกๆคนเลย
ค่ะก็ ขอส่งกำลังใจให้น้องนุกขอเสียงปรบมือให้น้องนุกอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนสนุกไปกับน้องปายเป็นตัวแทนความสุขของน้องนุกมาดูน้องปายนะคะทุกคนโอเคไหมคะ โอเคนะ